สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันเลยจ้า ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่สองกับเก้านะคะพี่น้องจ๋าสองกับเก้านะ สำหรับสายวิ่งจะมีเจ็ดมีหนึ่งมีหกมีศูนย์มีสามนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะ สองเก้านะคะแอดมิน ตัวเด่นมานะคะสองเก้านะคะ มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วนล่างนะคะหนึ่งหกก็หลุดไปนะคะตัววิ่งหนึ่งมานะคะ นอยพิเศษนะคะศูนย์สองนะคะมานะ มาตัวกลับนะคะศูนย์สอง ส่วนล่างนะคะก็ศูนย์สองเหมือนเดิมนะคะมาสองเด้งนะจ๊ะ ส่วนน้อยปกตินะคะสี่หนึ่งนะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งหนึ่งมานะคะ ส่วนล่างนะคะสามศูนย์แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตารางกำลังวันมานะคะสามศูนย์นะคะหนึ่งแต้มนะ ส่วนน้อย วี ไอ พี นะคะสามห้านะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งสามมานะคะ ส่วนล่างนะคะสี่แปดนะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งแปดมานะคะ สรุปแล้วนะคะ เข้ามาสองนอยนะคะนอยเฉพาะกิจเข้าบนนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะมาบนล่างเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี มีห้า มีสาม มีเจ็ด มีสี่ แล้วก็มีเก้านะคะ เดี๋ยวมินให้ ไอ ดี ไลน์ ก่อนเนาะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ L O V E นะคะ หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดแปดแปด นะคะ พี่น้องจ๋า เป็นไลน์ฟรีนะคะ ใครอยากเข้า ไลน์นะคะ ไลน์ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่แปดนะ เราก็มารูดแปดกันนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์ เดี๋ยวแอดมินเขียนเสร็จแล้วจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น แปดสี่สี่แปดนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสามสามแปดนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะ แปดเก้าเก้าแปดนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดมินให้ดู รัฐบาลลาวพัฒนานะคะของแอดมินนะคะ ของแอดมินนะคะมานะคะมาเต็มเต็มเลยนะ เข้านะคะเข้าแปดแปดนะมาตัวเบิ้ลนะพี่น้อง มาตัวเบิ้ลเลยนะคะแปดแปดนะ นี่รัฐบาลลาวพัฒนานะคะมาแปดแปดเนาะ ถ้าไม่เชื่อแอดมินไปย้อนดูคลิปเก่าแอดมินได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า